มาพบกับรายการเอ็มซีกูอีกแล้วครับ ก็คลิปที่แล้วที่ผมอัดไปอ่ะ มันใช้ไม่ได้เสียงมันเบา ก็ผมจะอัดใหม่อีกรอบให้เสียงมันดังนะครับ ก็ตอนแรก ให้เข้ามาครับไปเข้ามาทำภาคหนึ่ง เข้ามาปุ๊บเข้ามาได้คลิกหลายคน ไปคลิกร่วมเซิร์ฟเวอร์ คลิกร่วมเซิร์ฟเวอร์เสร็จปุ๊บ ก็ ให้ ไปพิมพ์ว่า เซิร์ฟ ประมาณนะครับ แต่ภาคคนรับภาคของผมเป็นภาค 1.7.2 ก็ เข้าไป มันก็จะมีขึ้น ก็จะมีอย่างนี้นะครับ คนคลิกเข้าไป แล้วแต่คุณจะเอาจากเว็บหรือไม่ก็ จากวิดีโอก็ได้แต่ส่วนมากผมจะเอาจากวิดีโอ ซึ่งก็ เขาแนะนำไปนะ
เซิร์ฟเปลี่ยนใหม่ของหายหมดเลย
ก็ ผมก็เลื่อนลงมานะครับนี่ IP เซิร์ฟ นี่มันก็จะเขียน IP ตรงนี้ นี่ก็จะเขียน IP ตรงนี้ ให้คุณเข้าไป ให้คุณเข้าไปกดลงมาลงไปลงไปก็ให้คุณเอามาวางตรงนี้ที่อยู่ของเซิร์ฟเวอร์ กดต่อไปก็ให้คุณกดตกลง กดตกลงไปแล้ว ก็ ไม่รู้จะทำยังไงดี ถ้าคุณเข้าไปแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณคลิกเข้าไป ถ้าคุณคลิกเข้าไปแล้วก็ ถ้าคุณเข้าไปแล้วก็เข้าไปแล้วมันก็จะ คุณก็ต้องพิมพ์อย่างนี้ ทัก REGISTER แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7แล้วแต่คุณนะครับ แล้วก็มีอันสองให้มันเหมือนกับอันแรก 1 2 3 4 5 6 7พอถ้าคุณออกเข้าใหม่ก็ให้คุณพิมพ์ ทัก LOGION เว้น 1 2 3 4 5 6 7 ให้เหมือนพาสกับไอ้ที่เราพิมพ์ครับ ครับ G I N G ให้มันเหมือนกันนะครับ แต่ว่า LOGIN นะ login อ่ะ คุณไม่ต้องใส่สองอันก็ได้ให้คุณนะใส่อันเดียวก็พอครับงั้นก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ